ที่หนึ่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ Socialcam แล้วก็ Facebook นะครับผมเก๊กฮวยพ่อครัวคนโดดนะครับวันนี้เข้าครัวตอนกลางดึกนะฮะเพราะว่า รอเพื่อนมานานและหิวมากไม่ทำอะไรช่วงนี้รอดีกว่าครับแล้วก็ทำเมนูง่ายๆกัน วันนี้จะไปทำข้าวคลุกน้ำพริกนะฮะ
รอมานานเลยอยู่บ้าน
มาดูกันว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างครับเตรียมง่ายๆเลยครับคือถึงน้ำพริกนะฮะนรก น้ำพริกนรกนะครับเตรียมอะไรก็ได้นะฮะแต่ผมจะชอบของพันท้ายเนี่ยครับเพราะมันจะเผ็ดมากแล้วก็มันจะมีความเค็มปรุงโดยไม่ต้องใส่น้ำปลาก็ได้นะครับผมอย่างที่สองคือไข่เค็ม ถ้าเกิดมีแคบหมูนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันกรอบๆครับพวกปลาทอดอะไรก็ได้นะฮะ แต่ผมมีแคบหมูตัวนี้ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะฮะมาดูกัน ตักข้าวนะฮะประมาณ สัก 3-4 ทัพพีก็ได้ถ้าเกิดหิวมาก แต่จะมาดูวิธีการทำง่ายๆก่อนสัก2 นาทีครับเพราะว่า ได้ดูดีหน่อย มา ใส่น้ำพริกเลยครับ ถ้าเกิดชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะฮะแต่ว่าถ้าเกิด เอาแค่พอสวยงาม นิดเดียวพอไม่ก็เยอะแล้วนะ คลุกครับ ย้ำนะฮะต้องข้าวสวยร้อนๆนะครับถึงจะอร่อยแต่ว่าถ้าเกิดแบบข้าวมันเย็นๆแล้วจะไม่อร่อยเลยอ่ะ มันจะมีแค่ความเผ็ดอย่างเดียวแต่มันไม่หอมคือที่บอกว่าให้ทำข้าวร้อนเพราะว่า ตัวความร้อนของข้าวเนี่ยมันจะไปขับพวกน้ำมันของพวกพริกแกงอะไรอยู่ในนี้ครับ ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา ตอนนี้เพื่อนกำลังทำไก่ต้มโคกให้ดูหน้ามัน ไก่ต้มโคกทำมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วฮะยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะฮะรอไก่สุกอย่างเดียว นะครับ
รอก่อน
โอเคพอรู้สึกว่า ข้าว เป็นสีเดียวกันแล้วนะครับ พักไว้ก่อน หั่นไข่เค็มครับ
โฟกัสที่สุด น้องเมสซี่ แต่คุณ ไอ้ลูด้า
อุ๊ปส์ โอเค ช่วงนี้ไม่สบายเลยอ่ะ มีน้ำมูกนิดนึง
บอก
ไม่มีคนมาดูแลเลย
เออ ต้องบอกคนอื่น
เผื่อมีใครอยากมาดูแล ก็ <coughs> จริงๆแล้ว มันควรจะมีผักแต่ว่าผมหาผักไม่เจอก็ไม่ต้องกินกับผักหรอกกินแค่นี้ก็ได้ แล้วก็มีกากหมูนะครับ มีคุณยายลุลาอยู่ข้างหลังเล่นให้ดู
ยายโลลา
เอากับหมูใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องคลุกนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนจะทำให้หมูกรอบมันไม่กรอบ
ทำไมเราเล่นทวิตเตอร์
แล้วก็ไปเลยครับ
อัดตอนแล้วเนี่ยเหมือนเดิม
3
โอเค ตัดราดนะฮะตัดใส่จานพอประมาณ
ทำไมเมื่อกี้ไม่คลุกไม่เทจานเลยล่ะครับ
อยู่มันร้อนครับ เดี๋ยวจานไม่สวย
อันนั้นข้าวหมาเหรอคะ
แล้วก็จัดไข่ ลงไป ถ้าเกิดมีผักชีนิดหนึ่งเราก็ซอยครับ แล้วก็พริก หั่นเพื่อความสวยงาม เสร็จแล้ว ง่ายแล้วไวครับเนี่ยครับข้าวคลุกน้ำพริกนรกนะฮะลองทำทานดูครับมื้อเย็นนี้อร่อยแน่นอนครับไปแล้วครับ